เขาจะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภหนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลมราศีพฤษภนะคะ พลังงานของคุณบางเรื่องราวก็ง่ายนะคะ ง่ายมากๆ เรียบง่ายอะไรก็ได้ จิตใจดีไม่โกรธไม่เกลียดใคร แต่บางเรื่องราวก็เซนซิทีฟมากๆ อ่อนโยนอ่อนไหว คิดมากคิดเยอะน้อยใจนะคะ คิดไปเองระแวงไม่แน่ใจไม่มั่นใจนั่นเองนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่พูดเพราะ เป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็มีความอดทนมากๆ ในตอนนี้อาจจะมีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องราวที่ทะเลาะกับใครนะคะ มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาก็ได้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อน คนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ เขาคือใครนะคะ ใครที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ ขอพลังงานของเขาเจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมหกดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ10ดาบพลังงานของคนธาตุลม9ดาบพลังงานของคนธาตุลม Justice พลังงานของคนราศีตุลเป็นพลังงานของคนธาตุลมทั้ง5ใบเลยนะคะ ชัดเจนจริงจังจริงใจดุตรงไปตรงมามีความยุติธรรมนะคะ คิดมากคิดเยอะกังวลมีหลายเรื่องราวให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจ เหนื่อยท้อ แล้วก็มีความลับด้วย เป็นคนที่ยุติธรรมเป็นคนที่แฟร์ๆนะคะ แต่เหมือนว่าเขาจะมีเรื่องราวที่เก็บไว้ซ่อนไว้แล้วก็ไม่ได้บอกกับคุณ เป็นปัญหาใหญ่หรือว่าเป็นปัญหาที่บานปลายไปแล้วพอสมควรนะคะ คิดเองเครียดเอง คิดหนักหาทางออกไม่ได้แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกนี้มาสักพัก อาจจะถึงขั้นว่าเก็บจนเก็บไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ มาทั้ง6ดาบ7ดาบ9ดาบ10ดาบนะคะ พบเจอปัญหาอุปสรรคบอกใครไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ เครียดกังวล เหนื่อยท้อ หมดแรงหมดกำลังใจเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมคนคนนี้ถึงจะเดินหน้าง้อคุณนะคะ ทำไมเขาถึงจะง้อคุณ เพราะอะไรนะคะ ไม่อยากเสียคุณไปนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอีโก้มีทิฐิอยากเอาชนะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากเสียคุณไปแล้วนะคะ เจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ผิดหวังจมอยู่กับความเสียใจนะคะ คิดได้ตั้งสติได้นะคะ ใจเย็น แก้ไขปัญหา อยากพูดคุย อยากแก้ไขปัญหา ไม่อยากจมอยู่กับปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจ ความเจ็บปวดความเสียใจนี้แล้ว อยากหลุดพ้นจากปัญหานี้ อยากพูดคุย อยากเคลียร์ใจนะคะ ไม่สามารถจะทนอยู่กับสถานการณ์ ความนิ่งเงียบ ความเงียบงัน ความไม่เข้าใจนะคะ ความกดดันนี้ได้แล้ว ไม่สามารถจะทนแบกไว้ได้แล้ว จะต้องพูด จะต้องคุย จะต้องเคลียร์แล้วนั่นเองนะคะ เจ็บปวด เสียใจ ทุกข์ทรมานใจมากๆแล้ว เก้าถ้วยนะคะ ความลั้นลา การมีความสุข การพบเจอผู้คนนะคะ อาจจะเป็นการกินดื่มก็ได้ ตัวเลือกทางเลือกก็ได้เหมือนกัน พลังงานที่ขึ้นมา ตัวเขาอาจจะคิดว่าคุณมีคนอื่น คุณติดสังคม คุณติดเพื่อน คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา ความรักระหว่างคุณกับเขามีความจืดชืด เหมือนไม่ค่อยมีความเข้าใจกันสักเท่าไหร่ แล้วคุณดูเหมือนจะมีความสุขกับคนอื่น กับคนรอบข้าง คนรอบตัวมากกว่าอยู่กับเขานั่นเอง พลังงานของเขาก็เลยเหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะไม่พูดนะคะ เก็บไว้คิดเอง เครียดเอง แต่ว่าพอเก็บไว้นานๆ ความทุกข์ ความกังวล ความไม่เข้าใจปัญหาอุปสรรคที่มีระหว่างกันก็อาจจะกองสุมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนทนแบกรับความเจ็บปวดแล้วก็ความคิดความทุกข์ที่แบกรับนี้ไว้เองไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือว่าคุณอาจจะมีเวลาให้กับเขาน้อย คุณมีความหวั่นไหว คุณมีความไม่มั่นใจในตัวเขาไหม คุณลังเลเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา ความรักระหว่างคุณกับเขามีความจืดชืด ไม่ค่อยมีความเข้าใจ แล้วคุณดูเหมือนว่าจะมีความสุขกับคนอื่นมากกว่าเวลาที่ใช้เวลาอยู่กับเขา หากว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ เขานั่นเองคือคนที่จะเดินหน้าง้อคุณเต็มที่ ก่อนหน้านี้บึ้งตึงไม่พูดไม่คุย คิดเองเออเองเครียดเอง ตัดสินใจเอง โมโหเอง ปั้นปึ่งเองนะคะ เขาไม่สามารถจะอยู่ในสถานการณ์ของการนิ่งเงียบ หรือว่าความไม่เข้าใจการปั้นปึ่ง การโกรธการงอนกัน เก็บความเจ็บปวดนี้ได้อีกแล้วนะคะ ตั้งหลักตั้งสติแล้วก็พูดคุยดีกว่านั่นเอง พูดคุยเปิดใจแบบตรงไปตรงมา หาทางออกร่วมกันแล้วก็รับฟังกันและกันดีกว่าว่าเหตุผลของคุณคืออะไร แล้วคุณรู้สึกยังไงในตอนนี้ เขาและคุณจะสามารถหาทางออกสามารถหา solution หรือว่าแก้ไขปัญหาของความไม่เข้าใจระหว่างคุณกับเขาได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ให้ตัวเลือกให้ทางเลือกในความสัมพันธ์ มีความ relax มากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นในความสัมพันธ์ พูดคุยเปิดใจให้เกิดความเข้าใจต่อกันนั่นเอง หากคุณรู้สึกเครียดรู้สึกกดดันกับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เหมือนกระดิกตรงไหนขยับตรงไหนก็ดูเหมือนผิดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ถูก ไม่ถูกใจขัดตานะคะ ทำอะไรก็ไม่ถูกต้อง เขานั่นเองนะคะ ก็คือคนที่จะตั้งสติแล้วก็เริ่มต้นใหม่ พูดคุยเปิดใจเข้าใจคุณให้มากขึ้น รีแลกซ์กับคุณมากขึ้น เอาอกเอาใจคุณมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ